หัดปุ่มตั้งซองปุ่มพระโคงและขึ้นไหว พระโคงขึ้นไหวตั้งปีน้องปลาสายปุ่มไหวไปตุกกุน
อ่าค่ะ
นึงลูกกูก็รับเลยนั้น
อ่า
ดูดังดังดีดูดังดูดังดังดีดูดังดีดูดีตังเลยดังดีดูดัง
อืม
ลูกกูรับ
นี่คือทำคือคำร้องที่
คำ เรกตึงพอไปก็ลาวประวัติปุ่มโนก็กล่าวมาลาวเรื่องแก้ติด
ค่ะ อ๋ออ่า
ลาวเรื่องแก้ติดบังคืดอิดติดมาอยู่เมืองไทยที่เมืองไทยได้10 ปีกว่า
อ่า
10 ปีกว่าพระยารัศดาตั้งให้กาเป็นย่อย
อืม
ทั่วบังเป็นใหญ่และกว่าใครทั้งหลาย
อืม
กว่าใครทั้งหลายทั้งเบ้าทั้งปลายผมเรียกใจได้หมด
อืม
ชินเทศแขกไทยและบังไม่ลาลด บังไม้ลาลดมาเรียกชายได้หมดทั้ง12 ภาษา
อืม
ที่เมืองไทยและบังอยู่สบาย บังอยู่สบายมีรายได้จะขายทองขายผ้า
อืม
ไรบังมาขายของขายทองขายผ้าไรขายหลายสิ่งหลายอย่างเลยพี่น้อง
อืม
เพราะว่าภูเก็ตและบังอยู่ก็ไม่ได้
อ่า
ภูเก็ตบังอยู่ไม่ได้ก็แยกย้ายไปอยู่ระนอง ระนองบางขายของเมตาเล็ด
อืม
ขายของเมตาเล็ดสื่อไก่สื่อเป็ดปะไปขายปีนัง
อืม
เพราะว่าระนองและบังอยู่ก็ไม่ได้ บางอยู่ไม่ได้ก็แยกย้ายไปอยู่ทับเตียง ไรบางกะขายของขายไรไปทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่น้อง
อืม
ไร พัทลุงสงขลาแต่บางเที่ยวขายของ บางเที่ยวขายของสองคนจีน้องบางทุกขายบายเฉย ตอนนี้ยาลาและบางขายไม่ได้ บางขายไม่ได้มันเกิดเรื่องวุ่นวายบางต้องย้ายกลับสั่ง ร้อยขายไม่ได้เลยที่ยาลาตานี้นะเนาะบางต้องรายกลับมาสั่ง
อืม
ร้อยเมืองสังนี้เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์สวยงามทุกสิ่งทุกอย่างเมืองพระยารัศดา
อืม
เพราะเมืองสังเชิญพี่น้องมารวมทองเมืองสัง รวมทองเมืองสังดินแดนชื่อดังเมืองพระยารัศดา โอดอกสีสังปะการังงามตา ปะการังงามตา อาศัยตาราแต่ชุมปลาประยูนไรเชิญพ่อแม่พี่น้องเลยครับมาเที่ยวเมืองสังของเราอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งโดยเฉพาะพระยารัศดาน้ำยางโอเคเป็นคนแรกน้ำยางมาแจกจ่าย
อืม
น้ำยางเช็คใจเจ้าพอปากใต้ได้ทุกสั้นนั่นซา มีเงินมีตังก็เพราะยางพารา ก็เพราะยางพาราลูกอกสิบกว่ากะสุกกายบายใจอะไรตอนนี้มันราคามันลงแล้วไม่รู้ทำอย่างไร แต่ก็บางครั้งต้องมานั่งหน้าเศร้า แต่บางครั้งนะพี่น้อง มานั่งหน้าเศร้าแต่คุณตกไล่เจ้าไม่รู้กินไรนะอะไรครับนี่แหละพ่อแม่พี่น้องกับชาวสวนยางอะไรลำบากเสียซาอะไรที่นี่พังนี่นะบางค่ายกองไรหมดแล้วบางตรงไปชวนอีจีป้าเมืองลักกาตา นี่ไปชวนเมียแล้วชวนเมียรัก